สวัสดีค่ะ Josie ซันจ้าสวัสดีค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ตำบักหุ่งใส่แครอทค่ะบ่แม่นบักหุ่งเฮิมเด้อพี่น้อง <laughs> หาบักหุ่งเฮิมบ่ได้ก็ใส่แครอทเอา มาจ้ะ กินกับหมูปิ้ง ปิ้งเองมื้อเช้า เอาเผ็ด อืม เผ็ด ออกไปซื้อ ออกไปรับ ไปรับฟรีเซอร์มา ซื้อฟรีเซอร์ เขาเจ้าโพสต์ขาย ในชุมชนน่ะนะ เป็นมือสอง เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อ ว่า ฟรีเซอร์มือสอง เขาบอกว่าเขาซื้อมา ปีที่แล้ว เขาเป็นเจ้าของโรงงานน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งแบบ เขาเฮ็ดน้ำแข็งแบบพวกสำหรับเฮ็ดค็อกเทล เขาก็เลยมาขายให้ เขาซื้อมาพันสองร้อยเหรียญ ประมาณเจ็ดหมื่นเนี่ยเนาะ เขาเลยมาโพสต์ขาย อืม แม่แบบพันสองร้อยเหรียญมันประมาณประมาณเจ็ดหมื่น พอผิด ประมาณสามหมื่นกว่าสี่หมื่น เขาลดเอามาขายมือสองอะนะ เขาโพสต์ขายอยู่ประมาณ สองหมื่นกว่า จนสิต่อเขาหมื่นห้า เขาบ่ให้ <laughs> ต่อเขาหมื่นห้าเขาบ่ให้ ก็เลยบอกว่า มีหมื่นแปด เขาให้ก็เอาบ่ให้ก็บ่เอา เขาก็เลยให้ ต่อของคนอื่นเก่งๆ บาลบาปได้ปะเนี่ย ปะจะของมาขายของ เจอลูกค้าต่อเก่ง หมูปิ้ง แซ่บ โอ้ข้าวมันแข็งเวลานึ่งก็เลยพรมน้ำใส่ ข้าวเหนียว แชะซ้ำบัดนี้ อันใดก็บ่พอดีเนาะ คือว่าเราเห็นในรูปแล้ว เราย้านมันบ่งามอะนะย้านมันบ่ใหม่เนาะ พอไปเห็นแล้วรู้สึกผิดแหม มันยังใหม่อยู่ ฟรีเซอร์นะ เขาเว้าประชด อันตอนต่อเขานะเขาก็ คือจั่งบ่พอใจเรานี่เดะ เขาคิดว่าเรามาต่อล่อแหล่นะ เขาเคยเห็นคนต่อของมั้งเนาะฝรั่ง <laughs> เป็นฝรั่ง พอไปเจอแล้วรู้สึกผิด ว่าสิเพิ่มเงินให้อยู่ บ่ได้ถือเงินไปบัดนี้ เขาก็น่ารักน่ารักยกขึ้นรถซอย โอ๊ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ ตะบีก็ยัง set up อยู่ว่าสิเอาลงไปหม้องใด เพิ่นบ่ให้เฮ็ดซอย ไปเฮ็ดซอยเพิ่นเพิ่นว่าโอนอัว เฮ็ดเองซะคันซั้นเพิ่นว่า อันแม่เลานะแม่สามีนะ เว้าพื้นแม่ผัวเลย แม่ผัว แล้วมาเห็นแบบนี้ เลาว่าเราบ่ซอยลูกเลา แต่ความจริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้อง เว้าพื้น ไม่ใช่อ่ะ ลูกชายเลาน่ะบ่ให้เราเฮ็ด กินข้าวเว้าพื้นผัวไปนำ แกบอกว่าไปเกะกะ อ้อไปถามว่า อ๋อย้านเพิ่นหนักวะย้านเพิ่นเมื่อย โอ้เผ็ด ไอ้ซอยหยังบ่ซอยนี้บ่ซอยนั้นบ่ หายเราซ้ำ ห่วย งึดหยังเนาะนั่งกินเฉยตั่ว ขออีงึดเฮ็ดหยังเนาะ หายงิกๆ
C'est bien surtout.
หายว่าเราไปอ่อนอัว กับอยู่บ้านเดียวกับแม่สามีแม่ผัวนะ คือสิสากกระเบือลอยใส่กันอยู่จั่งซี้ เราเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็คิดว่าอีกแบบหนึ่งเนาะ คือเขาเราอยู่เสร็จแล้วก็หายเราเด้ มันยังบ่ไปช่วยจั่งซี้นะ ผัวกับผัวบ่อธิบายเด้บัดนี้ ถ้าแม่ว่าแล้วก็เซยเด้ บ่บอกเด้อ ว่าเออแม่ข้อยอยากได้แนวนี้แนวนี้ก็บ่บอกเด้ เซยเด้บัดนี้ แม่ก็จ่มใส่เราเด้บัดนี้ แม่ผัวนะ แม่ผัวโจซี่เป็นคนลาวเด้อจ้ะ บ่แม่นฝรั่ง หนองคาย จักขึ้นในเว้าถึงลาวบ่เนี่ย ยกตัวอย่างเนาะ เครียดผัวนำแหละ อุตส่าห์แล่น ว่าสิเป็นเมีย ที่ดีสินะสิไปช่วยเพิ่นเพราะว่าฟีเจอร์น่ะเราเป็นคนอยากได้นะ เราก็ต้องรับผิดความ รับผิดชอบว่า เราอยากได้ เราก็ต้องช่วยแม่นบ่ ออกมาส่วนกินข้าวเว้าพื้นคนนะจ๊ะ มันเผ็ดตุ้ยคำใหญ่บ่ได้ ดูถูกมันเด้ เจ้าสิน่ะดูถูกมันบักพริกอันนี้นะ ดูถูกศักยภาพในความเผ็ดมัน ว่ามันสิบ่เผ็ด ใส่ หุบผึกหุบผึกใส่ ยุบบ่ได้บัดนี้กินคำใหญ่บ่ได้ โอ้ย โอ๊ย เผ็ด เอาเก้านาทีละ ก็เราเรื่องพื้นผัวอยู่ ตอนนายเนาะ เว้าพื้นย่า <laughs> กินน้ำก่อนค่ะ เผ็ด